ว่าเรามีออเดอร์จากกรมราชทัณฑ์ประมาณ 1,000 ตัน เราก็จะเอา 1,000 ตันของสินค้าประเภทต่างๆนะครับลงไปยังพื้นที่ต่างๆ เกษตรกรที่ปลูกผักนะครับผักผลไม้ เราก็จะเริ่มตั้งแต่กระบวนการการหาพื้นที่ 2 เรื่องของกระบวนการในการปลูกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยวและการนำส่งครับท่านครับ
อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ เขามีศัพท์ว่าไงนะ
Demand Supply ครับท่านครับ
<laughs> เดี๋ยวเอ้ย จบอะไรมาวะ
รัฐศาสตร์จุฬาครับ
เหรอทำไม เฮ้ยทำไมมันโง่งั้นวะ คุณรุ่นอะไรอ่ะ คุณรุ่นอะไร
รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับท่านครับ
โง่เป็นควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮะ เข้าปีอะไรอ่ะ
ปริญญาโทครับท่านครับปี
อ๋อ
ครับผม
กูว่าแล้ว เพราะว่าคนที่เรียนรัฐศาสตร์จุฬาก็เรียนเศรษฐศาสตร์สองตัว นะ อุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดสมบูรณ์ นะ คุณเอาความต้องการของราชทัณฑ์นะแล้วคุณมาบอกว่า เท่ากับ ไอ้ supply ของภาคเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณจะต้องพาสินค้าเกษตรออกนอกทำไมเรา ก็คุณมีตลาดสมบูรณ์แล้วคุณไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว นะ เราจบปริญญาตรีที่ไหน
มหาลัยสยามครับท่านครับ
โอ้กูว่าแล้ว แล้วคุณไปเรียนรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทภาคผู้บริหารหรือภาคปกติเนี่ย
เป็นIR 3ครับโครงการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
ฮะ แปลว่าอะไรวะ
หลักสูตร หลังเลิกเรียนนะครับท่านครับ
<laughs> เฮ้ย ขจร คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง <laughs> โอ้ มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตั้ง เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด คำถามคือคุณภาพ มาตอบเป็นโจ๊ก หมดหรือยังรัฐวิสาหกิจ